ครับ
วันนี้เห็นแล้วยัง เขาทำยังไงเป็นยังไง ได้ใช้เจ้าเป็นเครื่องมือในการทำลายผู้อื่นทางการเมืองทั้งสิ้น วันนี้คุณสนอเทียนทองไปประชุมสภาเสร็จแล้วแวะมาเข้าห้องน้ำที่ออฟฟิศผมแล้วมานั่งคุยกัน
เอาแล้ว ในสภามันมีห้องน้ำยังไงต้องมา
รถมันติดรถมันติด ผมถามว่าป๋าเนี่ยเรื่องนี้ปล่อยย่ายยังไง
เออใช่
ท่านบอกว่าไอ้พวกจันไรมันไม่รู้สึกแล้วมันมีแต่จะอ้างพระองค์ท่านมาทำลายกันทางการเมืองเท่านั้นนะแต่เอาละ พรรคของท่านเป็นรัฐบาลมีอำนาจวันไหนนะจะจัดการเรื่องนี้ก่อนเพื่อนเลย
พรรคของท่านนี่พรรคประชารัฐหรือพรรคเพื่อไทย
ท่านมาอยู่พรรคเพื่อไทยแล้ว
แหม
ท่านบอกว่าไพศาลวางใจได้เลย
ครับ
เรื่องนี้ เห็นความสำคัญ แล้วแถลงการทั้งหมดนะท่านฟังนะสะเทือนใจสงสารพระองค์ท่าน ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย กลับต้องมารับผิด ต้องเสียหายเพราะรัฐบาลไม่เอาไหนเนี่ย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเข้าใจความจริงข้อนี้ก็คือพรรคการเมืองที่เคยเป็นสถาบันที่หลายคนเชื่อมั่น วันนี้แสดงท่าแท้ออกมาชัดเจนอยู่ที่พี่น้องจะใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าความจริงเป็นอย่างที่ท่านได้พบแล้วก็ประสบ ท่านจะดำเนินการทางการเมืองยังไงต่อไปก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับช่วงหน้า จะคุยกันต่อว่าแล้วดุลพินิจของกกตในการวินิจฉัยกรณีคุณจตุพรมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับพักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองช่วงที่สองนะครับช่วงแรกได้คุยไปถึงผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการในเรื่องสำคัญสำคัญดูเหมือนว่าจะขาดคุณสมบัติ และขาดความรู้ความสามารถอย่างเพียงพอในการที่จะดำเนินการอย่าง ถูกครรลองคองธรรม และโดยข้อสำคัญก็คือวันนี้กกต ประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้ก็มีการวินิจฉัย รับรองนายจตุพรพรหมพันธ์โดย นางสดศรีสัตยธรรมคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการพรรคการเมือง เปิดเผยหลังการประชุมกกตว่าที่ประชุมเห็นชอบตามข้อเสนอ ของฝ่ายกฎหมายที่เสนอให้รับรองนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคนเสื้อแดงผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลำดับที่แปดเป็นสสไปก่อนและข้อเรียกร้องต่างๆนั้นจะส่งให้ประธานรัฐสภา เพื่อเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ชี้ขาดต่อไปเพราะ กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจกกตเพิกถอนสิทธิการเป็นผู้สมัครสส ตรงตรงนี้ท่านท่านมองยังไงครับเพราะว่าวันนี้
ไม่ผมผมก่อนจะถึงประเด็นนี้ผมอยากจะ
ครับ
สรุปให้พี่น้องนี่ชัดขึ้นนะ
ครับ
ว่าตอนนี้ในการในการจัดตั้งรัฐบาลที่จะมารองรับแทนรัฐบาลรักษาการนายอภิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ ตอนนี้เท่าที่ข้อมูล หลายแหล่งยืนยันตรงแล้วเราว่าขอให้มีการเลือก นางยิ่งลักษณ์ขึ้นเป็นนายกก่อน แม้แต่พรรคร่วมนี่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าตัวเองจะได้กระทรวงอะไรไปบริหาร
ครับ
นะเพียงแต่ได้รับคำยืนยันแต่เพียงว่า จะได้ มีโอกาสนั่งในรัฐมนตรีในคณะรัฐบาล
ตำแหน่ง ครับ
ชุดใหม่นะ โดยมีเงื่อนไขว่าขอให้มีการ ยกมือในสภาให้นางยิ่งลักษณ์เป็นนายกก่อน แล้วถึงจะมาคุยกัน
ในเรื่องตำแหน่งต่างๆครับ
ว่า พรรคไหนจะได้กระทรวงอะไร นี่นี่คือขอสรุปว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้เป็นอย่างนี้ ที่ต้องทำอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพื่อบ้านเมืองอะไร ขืนคุยกระทรวงกันก่อนเดี๋ยวไม่พอใจก็จะทำให้การยกมือสนับสนุนนางยิ่งลักษณ์มีปัญหา ฉะนั้นก็เป็นความฉลาด ของคนที่โค่นประชาธิปัตย์ไปแล้วว่า สมัครอยากจะได้เป็นรัฐมนตรียกมือก่อน
ครับ
ส่วนจะนั่งกระทรวงอะไรคุยกันที่หลังหลังจากยกมือให้
ค่อยคุยทีหลังครับ
นางยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกแล้ว
มันมันคือวิธีการใช่ไหมครับ
อ่านี่นะ
มันเป็นวิธีการที่เขาใช้ครับ
มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง
ครับ
พูดง่ายแล้วกันไม่มีประโยชน์สำหรับประเทศชาติหรอก
ครับ
ถ้ามีประโยชน์ในชาติต้องคุยว่าไอ้พรรคไหนเหมาะกระทรวงอะไรมันคุยให้ลงตัว
อันนี้มันส่งสัญญาณอะไรท่านรู้ไหม
ครับ
ส่งสัญญาณว่า คนทั้งหลายเนี่ยอย่าหวังอะไรมากอำนาจอยู่ที่พรรคที่เป็นเสียงข้างมาก
อ่า
ครับ
ตอนนี้อำนาจอยู่ในใครตัวจริงอะไรผมคุยกับท่านไอ้คุยกับท่านผู้ชมไปหมดแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าโดยไปพาดพิงถึงเนชั่นสุดสัปดาห์ซึ่งหลังจากผมคุยหมดแผงเลยนะ
ครับ
ไอ้เงาในดวงจันทร์ผมว่านั่นแหละหมายถึงจันทร์สองล่าผมพูดกันไปงั้นนะ
ครับ
ตอนนี้มันอย่างนี้ครับ กระทรวงที่มันเป็นปัญหามากก็คือกระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหมนี่ผมพูดผมพูดเป็นนัยยะคนแรกเลยว่าเจ้าเก่าจะได้นั่ง
ครับ
แล้วเจ้าเก่าก็ออกมาแถลงปฏิเสธ เจ้าเก่าที่นั่งอยู่เนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นผมก็พูด ชื่อ พลเอกบุญสร้างเนประดิษฐ์อันนี้อยู่ในค่ายนะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการปล่อยเข้ามาอีกสิบกว่าชื่อ วันนี้เนี่ยทุกฉบับลงกันว่าตัวเต็งจ๋าเต็งหนึ่งเนี่ยก็คือ พลเอกยุทธศักดิ์ สสิ
กสิประภาครับ
ถูก
ครับ
แต่จริงๆเนี่ย
บิ๊กออสครับ
ผมยังว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะวันนี้ข่าวแหล่งข่าวผมยืนยันว่าวนกลับไปคุยเจ้าเก่าใหม่ นี่
ครับ
เจ้าเก่า แล้วเจ้าเก่าก็ออกมาแถลงว่าเปิดแบะท่าเต็มที่ตอนนี้นะ
ครับ
ถูกไหม
บิ๊กป้อมครับ
ถูกไหมแถลงล่าสุดใช่ไหมล่ะอ่า
ครับ
ที่ยากเนี่ย ก็อยากจะเล่าย้อนไปตอนรัฐไอ้ไอ้พรรคพลังประชาชน
ครับ
พลังประชาชนตอนนั้นเนี่ย เจ้าของพรรคคงรู้เป็นใครนะ ถามไปที่ผบ.ทบ.ตอนนั้น ก็อนุพงศ์ บอกจะเสนออะไรก็เสนอเนี่ย ป้อม เจ้าตัวก็รับไปก็เงียบแล้วสุดท้ายก็ออกข่าวมาว่ากรรมการบริหารพรรค ไม่เห็นด้วย
ครับ
พอไม่เห็นด้วยก็ถามมาใหม่ก็เลยจบด้วยนายกนั่งควบหมักเลยนั่งควบ
ครับ
พอหมักนั่งควบพอเป็นสมชายก็เอาใหม่ อ่าผบ.ทบ.ตอนนั้นก็ยืนยันคนนี้
ครับ
ก็ไม่เอาก็เลยนั่งควบแต่เที่ยวนี้เนี่ย ก็มาตรงนี้ถ้าไม่พอใจมันนั่งควบไม่ได้มันเป็นผู้หญิง เดี๋ยวจะไปกันใหญ่
ครับ
เป็นนายกหญิงคนแรกเมืองไทยนั่งควบกระทรวงกลาโหมแล้ว
ใช่ครับ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เอากระโปรงไปครอบทหารอ่านี่เป็นความถือสาครับ
อ่านะ อ่าฉะนั้นเมื่อวนมาตรงนี้วันนี้เนี่ยที่ยากตรงนี้เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนผบ.ทบ.
ครับ
ไอ้ที่เปลี่ยนผบ.ทบ.ตอนนั้นผมพูดเนี่ยผมยังไม่ได้ มีข้อมูลยืนยันนะว่า ใครที่จะขึ้นมาแทนนะ
คือพูดแค่การการการควบคุมอำนาจหรือการพยายามจะรักษาอำนาจครับ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าตอนตอนที่ผมพูดกับพ่อแม่พี่น้องต่างกรรมต่างวาระกันเนี่ยนะ มีอยู่ในใจแต่วันนี้ชัดเลย วางคนจะนั่งแทนแล้ว
ครับ
เออ
ครับ
คนจะนั่งแทนเนี่ย คือเอาผบ.ทบ.คนนี้ออกแล้วก็เอาคนใหม่มานั่งแทน คนใหม่ที่จะมาแทนไม่อยู่ในหนึ่งในห้าเสือทบเลย ซึ่งใครเกิดมียังมีแล้ว
ครับ
ข้ามห้วยมานั่งเลย คนใหม่ที่จะมานี่นะเป็นอดีตเจ้ากรมกิจการพลเรือน สังกัดกองทัพไทย เคยผ่านงานชายแดนประเทศไทยมาหมด ชายแดน ตอนแรกขึ้นอยู่กับบกสูงสุดนะ ชายแดนทั่วประเทศเนี่ย ห้าพันห้าร้อยหนึ่ง กิโลนะ
ครับ
อ่าตั้งแต่พม่ากี่กิโลมาเลเซียกี่กิโลเขมรกี่กิโลลาวกี่กิโลอะไรอะไรเนี่ยลาวเขมรประมาณแปดร้อย ลาวพันสองพม่ามากที่อ่า สองพันสี่ร้อยกิโลอะไรเนี่ยรวมๆแล้ว
ครับ ครับ
ห้าพัน กว่ากิโล อดีตเจ้ากรมคนนี้แหละ จะคั่วผบ.ทบ.
ครับ
พลเอก อักษรย่อนอหนู
ตอนนี้ยังอยู่ในราชการ
ไม่อยู่ราชการแล้วจะเป็นผบ.ทบ.ได้ยังไงล่ะ
เพราะบดีท่านใช้คำว่าอดีต
ฉะนั้น เรื่องนี้มันไปไกล
<laughs> ครับ
คนมันถึง พอคุยกันถึงจุดแล้ว โอ้โหต้องให้ผบ.ทบ.คนปัจจุบันเกรงใจแล้วก็จะต้องย้ายออกด้วยนะ
ครับ
แล้วจะเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ
ที่เขาคิดนะ ตามข้อมูลผมนะ จะย้ายไปประจำสำนักนายกเลย ที่ทำมาเนี่ยย้ายแค่ประจำกลาโหมใช่ไหม
ครับ
เที่ยวนี้เนี่ยในเมื่อนายกเป็นผิงเอาไปสุภาพบุรุษผบ.ทบ.ไปอยู่ข้างกายเลยไปประจำสำนักนายกเลย
เป็นที่ปรึกษาใหญ่โตเลย
โอ้โห
ครับ
เนี่ยผมถึงบอกว่าเรื่องนี้น่าจะใหญ่กว่าจตุพรพรหมพันธ์ไอ้นั้น
คือพี่น้องทหารบางคนยังเข้าใจว่า ระเบียบ
ครับ
กระทรวงกลาโหมที่ ทำขึ้นในสมัยท่านพลเอกสุยุทธ์จุลานนท์เนี่ย ว่าการแต่งตั้งโยกย้ายทหารต้องผ่านสภากลาโหมก่อน
เออ
มันไม่ต้องกลัวนายกรัฐมนตรีสั่งผู้สั่งให้ผู้บัญชาการทหารบกไปช่วยราชการไม่ได้หรอก
เออ
การที่ไปอยู่ประจำสำนักนายกคือช่วยราชการสำนักนายกถูกไหม
เออ
ครับ
เพราะมันไปช่วยที่สำนักกองทัพไทยไม่ได้
ครับ
เขาทำได้ครับ วันก่อนนายทหารยศพลเอกซึ่งเป็น คนใกล้เป็นลูกน้องท่านพลเอกปรีชาเนี่ย
ครับ
โทรมาถามผมว่าทำได้ไหม
เอาละ
ผมบอกว่า
อ่าอ่าชัดแล้วชัด
ผมบอกว่าทำได้
<laughs>
ทำยังไง ก็ออกคำสั่งสองฉบับ คำสั่งที่หนึ่งยกเลิกระเบียบกระทรวงกลาโหมมันแค่ระเบียบกระทรวงกลาโหมนี่
มันออกได้เลยอ่า
แล้วใครยกเลิกได้ระเบียบกระทรวงกลาโหม
นายกสิ
นายกก็สั่งได้เลย
ยกเลิกระเบียบกระทรวงกลาโหม
<laughs> ครับ
ข้อสอง ให้อาศัยอำนาจตามกฎหมายบริหารราชการแผ่นดินย้ายผู้บัญชาการทหารบกมาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาช่วยราชการที่สำนักนายก
กระดาษสองแผ่นเอง
สองแผ่นเองในพริบตาเดียวพร้อมกันเลย
ครับ ครับ
มันทำได้ครับอย่าคิดว่าทำไม่ได้ <laughs> เพราะที่จะไปประจำสำนักนายกเนี่ยนี่ไงช่องทางเป็นอย่างนี้ไง มีคนถามผมแล้วว่าเป็นไปได้ไหม วันนี้ยังมีข่าวอีกนะหนังสือพิมพ์โพสต์ทูเดย์ บอกจะย้าย ผู้บัญชาการทหารอากาศ ไป เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือผู้บัญชาการกองทัพไทยเนี่ย
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าข่าวพวกนี้เป็นข่าวลือนะครับ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ผมก็ได้ข่าวแต่ผมคิดว่าไม่ชัดเท่าผบ.ทบ.เพราะยังไม่มีใครว่าใครจะมานั่งแทนยังไม่ออกมา
ครับ
ครับ
แต่ผบ.ทบ.มีคนมานั่งแทนแล้วนี่
อ่ามีมีดัมมี่ออกมาแล้วครับ
อ่าอ่าอดีตเจ้ากรมกิจการพลเรือนกองทัพไทย
อ่า ครับ
อ่าพลเอกนอนหนูนำหน้า
อ่า
เอออ่าผมพูดได้ขนาดนี้
อ่ามีดัมมี่ออกมาแล้วครับ
นามสกุลผมก็รู้ด้วย
อ่า
อ่า
<laughs> รู้ตัวแล้วล่ะท่านรู้ตัวหมดแล้วล่ะแต่พูดไม่ได้แต่นั้นเอง
คือผมได้เขียนในเว็บในในเว็บไซต์ผมนะครับ
<laughs> ครับ
บอกว่าให้จับตาดูว่าการตั้งนายกเนี่ย จะเป็นการเข้าดำรงตำแหน่งในช่วงที่พระอาทิตย์ตกน้ำหรือพระอาทิตย์โคจรอยู่ในราศีสิงห์เป็นแม่ธาตุ
ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
แต่รูปการเนี่ยจะไปส่อไปว่า จะเป็นนายกในขณะที่พระอาทิตย์ตกน้ำ มีความหมายว่ารัฐบาลนี้จะเข้าแทรกแซงการแต่งตั้งทหารแน่ เพราะถ้าเป็นอย่างนี้ คอยดูไปก็แล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้มีสติปัญญาอยู่ข้างตัว คนที่มีอำนาจทั้งที่พูดมากและไม่พูดนี่นะ
ครับ
ก็ควรจะแก้ไขเสียให้ทันท่วงที ผมเปรียบเทียบกับผู้ใหญ่ในวงการเมืองให้บางคนให้ฟังว่าการเข้าแทรกแซงทหารนี่นะครับอย่างมากเนี่ยทหารร้อยคนเนี่ยคุณดึงเป็นพวกได้แปดสิบคน อีกยี่สิบคนเนี่ยในเมื่อคุณเล่นพวกนี้ต้องมีพวกหนึ่งไม่เอาคุณตีว่าน้อยสุดก็ยี่สิบคน แต่ผู้ถืออาวุธหนึ่งคนเนี่ยอย่าว่ายี่สิบเลยนะเอาคุณตายได้ด้วยวิธีการสารพัด แล้วยิ่งคุณตา ตาถั่วตาฟาง มองเห็นไอ้แปดสิบเป็นยี่เห็นยี่สิบเป็นแปดสิบอีก ก็วิบัติคุณไปมาถึงแล้ว
มองผิด
เพราะทางที่ดีเนี่ย ถ้ามีสติปัญญาจริงต้องไม่แตะต้องทหาร
ครับ
ปล่อยให้ ทหารเนี่ยเขา บริหารจัดการกันตามระบบระเบียบของทหาร
ครับ
ใครจะไปรู้เท่า คุณคิดจะไปแย่งกองทัพมาเป็นของตัวเองอย่าหมายเลยครับว่าเป็นเป็นไปได้ ผมเคยพูดในรายการนี้ว่าซึ่งจะแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นให้คำนึงเหมือนหนึ่งการเลี้ยงเสือ
ครับ
ถ้าเอาเสือไม่ดีมาอยู่ข้างตัวไอ้เสือที่เขาดีๆเนี่ยเขาจะมาขย่ำไอ้เสือตัวนั้นแหละและขย่ำคนเลี้ยงตายไปพร้อมกัน ความหมายก็คือว่าถ้าคุณเลือกเอาเรือเล็กมานั่งนี่นะเรือใหญ่ก็จะชนคุณจม
ครับ
ถ้าหาก คุณเลี้ยงไอ้ เกลี้ยกล่อมจนกระทั่งเสือทั้งหลายเนี่ยยินยอมพร้อมใจ ไม่มากัดคุณ ไอ้เสือที่คุณเลี้ยงเสือไม่ดีเนี่ยมันเลี้ยงไม่อิ่มหรอกมันก็ขย่ำคุณสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไม่จึงไม่พึงแต่งไม่พึงเข้าไปก้าวก่ายในการแต่งตั้งทหาร อย่างน้อยต้องสำนึกหรือคิดให้ได้ว่า อันทกองทัพไทยนั้นเป็นกองทัพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นของชาติพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยเพราะใครก็ตามที่คิดเข้าไปครอบงำแทรกแซงเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวนี่นะครับ ยิ่งถ้าผิดทำนองครองธรรมความพินาศฉิบหายมาถึงแน่ อย่าคิดว่า จะใช้อำนาจควบคุมกองทัพได้ วันนี้เนี่ย ผมว่าเหตุการณ์ ไม่เหมือนกับเมื่อครั้งที่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาล ตอนนั้นพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลคุณทักษิณเรืองอำนาจมาก สามเหล่าทัพตำรวจ เป็นปึกแผ่น วางกำลังคน แปดเก้า ครั้ง กระทั่งถึงระดับผบพันผบพล
ครับ
แต่เวลาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น แวบเดียวเท่านั้นเองผมเปรียบเทียบว่าเหมือนกับต้นไม้ไร้รากแก้ว โดนถูกพายุถูกลมโชยมาแต่แผ่วๆก็ล้มคลืนลงชั้นใด ซึ่งจะคิดว่าจะเข้าควบคุมกองทัพดึงทหารทั้งกองทัพเป็นของตัวเองได้อย่าหมายเลยครับ